ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนา ของอ่าพ่อแหล่ พ่อแหล่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธพี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะวันพุธที่ยี่สิบสี่เมษายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าหนึ่งสอง ห้าห้าสองครับเลขล่างก็ออกสองห้าพี่น้อง ครับสองห้าห้าสอง ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ครับมีผู้โศกผู้มันมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี กับพ่อแหล่นอนนาพี่น้อง เห็นบ่ครับ วันพุธที่ยี่สิบสี่เมษายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ขับบนล่างวิ่งโลดสี่กับห้า ขับกับมาชุดวินกับมาครับจับคู่กับเขาห้าสองตรงๆได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าพ่อแหล่เพิ่นเน้นผิดตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นไปเน้นสี่สองกับห้าแปด <laughs> เอาเขาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ วันศุกร์ พ่อแหล่นอนนานะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เน้นที่ศูนย์นะครับ ครับเอาเบิ่งชุดวินนะพี่น้อง ชุดวินของพ่อแหล่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าสาม ชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับเอาเบิ่งพ่อแหล่จับคู่นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สามนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งแปดนะครับ ครับเน้นที่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับ โอ้ยตัวกัน <laughs> ครับ ตัวกันศูนย์แปดนะครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาห้าสองเข้าตรงๆนะครับ เอางวดนี้พ่อแหล่พ่อแหล่มาบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง เน้นที่ศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับกระเบิงชุดวินน้ำนะครับเด้อ ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าสามชุดวินของพ่อแหล่นะครับ ครับส่วนจับคู่นะครับเนาะศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด กันที่ศูนย์แปดนะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นเนื้องวดที่ผ่านมาตัวเน้นบดบดบดถือกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ตัวที่โบเน้นเฮามักเฮากเอานะพี่น้อง ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel เนาะครับเนาะ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลงให้นะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มก็ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเขาคอยให้แตกอีก นะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ครับความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับ ขอให้มีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม